ผมทำการทดลอง ถือศีลอดแบบมุสลิมเป็นวันแรกครับ ตอนนี้มีภารกิจก็ต้องออกเดินทางไปดูน้องๆฝึกงาน ถ่ายงานกันวันนี้ครับ มาดูกันว่าวันนี้เนี่ยผมจะอยู่ได้ตลอดรอดวันไหม ดูว่าจะหิวหรือเปล่านะครับ ผมกะปิธีรยุทธ์นะครับ มีอาชีพเป็นผู้กำกับ นักแต่งเพลง แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างในวงการบันเทิงนะครับ ก็เคยลองพยายามนะ บวชตามเพื่อนนะครับ ตอนนั้นยังยังวัยรุ่นกว่านี้ผมจำไม่ได้ว่ามต้นหรือว่ามปลายนะครับ ได้ไม่กี่วันก็บวชแตก แต่ว่ารอบนี้ความตั้งใจก็คือผมตั้งใจจะบวชให้ได้ เกินสิบวันขึ้นไปอ่ะ ผมอยากรู้ว่าคนมุสลิมที่เขา ที่เขาบวชเขารู้สึกยังไง
ขณะนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
ตอนนี้คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ แดดก็ก็ร้อนมาก เออ น้องๆทีมงานก็ กำลังถ่ายทำกันกลางแดดครับ เราก็ต้องมาอยู่แดดๆกับน้องๆด้วย ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกว่า ปากแห้งแล้ว หิวน้ำนะ แต่ว่ายังไม่ได้หิวถึงขนาดแบบทนไม่ได้ ทำไมกูดูหรอ อ๋อหิว
ขณะนี้เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
ยังไม่แย่ขนาดนั้น ดีแล้วที่อยู่นอกอยู่บ้านมันอยากกินน้ำแล้วตู้เย็นมันใกล้อ่ะมันเปิดเข้าไปมันใกล้เข้าใจป่ะ พอมันใกล้มันเปิดเข้าไปเออมันแบบเปิดไป
เราชินตลอดเราชินด้วย
อ๋อแต่ตอนเนี้ยมันออกมาอย่างเงี้ยมันเนี่ยไปหาซื้อน้ำก็ลำบาก
มุสลิมบางคนเขาบอกว่าอ้าวมีใครรู้ล่ะบางคนเขาไม่รู้บอกว่าคุณบวชไม่บวช
ใครใครใครไม่รู้เรารู้เอง
อืมนั่นไง
คือคนมุสลิมตั้งไม่รู้กี่สิบล้านคนทำได้ เราก็ทำไหววะโธ่ให้มันรู้ซะบ้าง มันอย่างนี้คือตอนแรกอ่ะมีมีรุ่นน้องมาถามเออว่าเอ๊ะ เห็นเราทำงานอะไรแบบนี้แล้วเราก็คุยชอบพูดเรื่องศาสนาพูดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคุยกับรุ่นน้องว่าเอ๊ะถ้าถ้าเราลอง บวชดูแบบมุสลิมจะเป็นไงถามว่าทำไมถึงถือศีลอดเอ่อเอาตอนนี้วันนี้เพราะว่าถือถือตอนต้นต้นเดือนเพราะว่าเราอยากบวชลองบวชให้เต็มเต็มเดือนดู
จริงๆนี่พี่อยากจะบวชกี่วัน
ให้มาก ตั้งใจจะให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
โอ้โห
ในในใจนะมีเกินสิบวันแน่นอน เราก็ตื่นมาตีสี่เพราะว่าใจเราตั้งใจตื่นแล้วตื่นโป๊ะตีสี่ขึ้นมาปรากฏว่าตื่นขึ้นมาทำโน่นทำนี่เอ้ยว่าจะอาบน้ำยังไม่ได้อาบไปดูหมาที่บ้านเลี้ยงหมาดูหมาแล้วปิดประตูประตูแล้วกลับมานอนเหมือนเดิม <laughs> ลืมลืมตื่นอีกทีครับหกโมงนึกได้อ้าว ตายโหงแล้วไม่ได้กินข้าวแล้วเขาแล้ว
แล้วทำไง
ก็เลยลากมันจนตอนเนี้ย
อ๋อแล้วเป็นไง
ลากมันกี่ชั่วโมงอะ
ถึงตอนนี้เป็นไงบ้างล่ะ
คือจริงๆอะไม่หิวข้าวแต่ที่หิวคือน้ำ
อืม
พอสามสี่ชั่วโมงผ่านไปอะเริ่มกระหายน้ำมันเริ่มอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
เริ่มเลียปากแล้ว
อืม
ตอนแรกอะเราเลียปากเราอย่าไปลองเลียปากคนอื่นก็ไม่ไหว
เออ <laughs>
ดูนาฬิกาตลอดทุกๆชั่วโมงเอ๊ะเมื่อไหร่จะหกโมง เดี๋ยวก่อนนะหกโมงเป้งกินได้เลยหรือหกโมงต้องนับต่อ
เขาเรียกว่าตอนช่วงอาซานดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า
ก็คือจะละศีลอดได้จริงๆก็คือต้องรอพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าถึงจะเริ่มกินได้
ใช่ เวลามักกะเล็บวันนี้สิบแปดสองเก้า
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
เร็วกว่านี้ได้ไหม บอกเขามันก็เร็วเร็วกว่านี้ได้ไหม
เฮ้ยเห็นน้ำข้างหลังพี่ปิดแอบกินไหมเนี่ย
ไม่ได้กินมานั่งใกล้อิงให้มันเย็นก็ยังดีเพราะว่าน้ำน้องในกล่องแต่ว่า ไกลเท่า
เป็นไงเขาเขาดกกันแบบ แล้วถ้าเพื่อนมาถามพี่จะตอบเขาว่าไงไอ้ปิไม่กินข้าววะ
ถือศีลอด
เฮ้ยมึงไม่ใช่แขกนี่หว่ามึงถืออดอะไรอ่ะ
มึงก็ไม่ใช่แขกมาถามทำไม ถ้าบอกอย่างงี้
อ๋อ
เออไม่ใช่แขกถามทำไมถ้าแขกก็รู้อยู่แล้วไม่ถามหรอก มีแสงข้างเดียวก็ได้ ไอ้จนจะจบแล้วเนี่ยเหลือนั่งคุยเสวนาไก่รอนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเรือเดี๋ยวรอเนี่ยอีกอีกห้านาทีก็ออกบวชแล้ว <laughs> เดี๋ยวพอเด็กๆแม่งรู้ปุ๊บพี่กินติมไหมไอ้สัสถือไอติมมาฝากถือกูแม่งทรมานใช่ป่ะกูรู้ตึงแล้วเวลากูไปแกล้งเขา
ลองไปแก้บวชแบบมุสลิมปะลองอยากลองไหม
เดี๋ยวก็คิดคิดว่าคิดว่าต้องมีสักวันหนึ่งเคยเคยคิดว่าเอ๊ะถ้าเขาไปแก้บวชกับคนที่เยอะๆอ่ะจะรู้สึกยังไง
เออ
จะได้ feel แบบไหนอะไรเงี้ยอยากเห็น
ไปแก้บวชกับพวกผมก่อนนะไปแก้บวชก่อนไปกินข้าวนั่งหน้า
ไม่เป็นไรแก้บวชกินหมู น้องรอน้องรอกินข้าวด้วย
อ๋อ
ไม่ไม่ถึง โอ้ยเฮียเดินมาลากด้วย มึงนี่นะ โอ้ยเฮียไม่น่าคิดเลย อย่า ที่มาถึงที่ว่าอย่าพูดอีกเลย ไอ้ไง เหนื่อย แล้วคนที่เขาบวชแล้วทำกิจกรรมทำนู่นทำนี่แล้วคนที่ต้องประกอบอาชีพโบกปูนก่อสร้างที่เป็นมุสลิมอ่ะ แล้วจะบวชต้องยังไงถ้ามานั่งคิดแบบนี้ประทับใจมากนะคนที่ทำงานหนักๆคนที่ก่อสร้างคนที่ทำงานใช้แรงงานแล้วบวช อันนี้สุดยอด